Okay, today I something very new because it's a home-based business. It's not a shop shop, so you got to pre-order, then buy. No wonder we come a HDB. Yeah, that's right. So we're gonna try. Apparently, it's like a new trend and everything. But this one is solely for you because you're a fan of brownies. Lester is not a fan of cake, but make no sense that he's not a fan of cakes because I'm the size <laughs> don't justify lah. In now we are already at Jalan Damai block 666, They also sell code When you come and collect, you also can park here and wait here. But if you are tired and you never drive, you also can sit here and wait. If you still can miss all the details, Lester will still put for you at the end of the video. So if you are finished right, you know how to get here. Okay? กำลังขึ้นไปที่บ้านเขาเพื่อไปรับแค่นี้เหรอออชิมก่อนโอเคโอเคไปหาที่นั่งกินก่อนค่ะตอนนี้โอเคสรุปเรามีช็อกโกแลตชิพแอนด์วน์บราวนี่ร้านชื่อว่าชีชีชังส์ถ้าสมมติใครอยากลองสั่งก็ลองไปสั่งไอชอบนะไอชอบอุดหนุนไรโฮมเบสบิสเนสอะไรอย่างเงี้ยจริงๆริงไอเคยทำแบบนี้ด้วยเหมือนกันที่ไทยใคร ใครถามใช่ไหมหนสี่หัึ่งมาลองเป็นออริจินัลไม่มีอะไรเปัดเบานี่คือฝาชอบอเฮสเจอร์คือเยสอร่อยมันเป็นเบลลนี่เนื้อนหนึบไม่ใช่เนื้อเค็มแต่สำหรับ next one which is เบลลนี่หน้าถั่ววอนัดอร่อย ออริจิัมันอร่อยอยู่แล้วไงแล้วแบบมีวอลนัทเข้ามามันก็แบบช่วยมีความกรุบแล้วก็มันไม่ได้หวานแบบแสบคอไอชอบเพราะว่ามันมีความขมนำไม่ใช่หวานนำไอเท่าไหร่จี๊ด The one with walnut is nine dollars. Normal brownie is So i have t Support local. แต่ว่าไอเป็นคนที่แบบถ้าอร่อยอะไอยอมจ่ายแต่ถ้าแพงแล้วยังไม่อร่อยรุนแต่นี้ยอมจ่าย แต่ฟ้าอยากขอแนะนําอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ใส่เป็นใบจิ้มฟันหรือว่าส้อมน้อยๆอ,อย่างเงี้ยมาให้หน่อยนะคะจะได้กินง่ายสะดวกกว่านี้